สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ popklin พามาดูนะคะประติมากรรมนะคะโขดหินอันสวยงามนะคะ ที่น้ำตกซันตะเถนนะคะ ที่เรามองมาเนี่ยหินแบบ สวยงามมากเหมาะสำหรับนักปีนป่ายนะคะใครอยากแบบ ออกกำลังกายนะคะมาปีนป่ายได้เลยนะคะ ค่าจอดรถนะหกสิบบาทนะคะค่าคนเข้านะคนละสามสิบบาทนะคะก็สามารถมาปีนป่ายเขาได้เลยนะคะคือก็โขดหินสูงมากแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยเราจะพาไปดูนะคะ คือแบบ หินใหญ่มากดูดู ดู ป้า คือปีนป่ายกันสนุกสนานนะคะมัน แค่เป็น ประติมากรรมโขดหินอันสวยงามนะคะหินใหญ่มากนะคะ สวยมากมันก็มีน้ำพอแบบ พอแบบตรงนี้นั่งนั่งเล่นได้นะคะแต่เสียดายนะคะแบบ ไม่เก็บไปนะคะทำลายธรรมชาตินะคะเนี่ยกระป๋องโค้กนะคะกระดาษเช็ดชู่นะคะฝา ฝาแก้วพลาสติกนะคะก็ไม่เก็บไปทิ้งนะคะ คือเรามาแบบนี้เราต้องรักธรรมชาติด้วยนะคะ เอาอะไรมากินนะคะแล้วเอาขยะไปทิ้งด้วยนะคะ นี่สวยเนาะเห็นไหม โอ้ นี่สวยมาก ไปค่ะไปค่ะค่ะ นี่โหตรงนี้แบบขึ้นไปนั่งปูเสื่อกินได้เลยนะคะแบบ มีภูเขานะคะ นี่นะคะเห็นไหมเนี่ย ถ่ายคลิปสวยๆถ่ายรูปสวยๆนะคะ รถค่ะ โพส โพส ชิลๆมากนะคะชิลๆสบายๆมากเลยนะคะ อืม หินใหญ่มาก หินใหญ่มาก สวยมากดีมากนะคะแบบ มัน อุทยานนี้นะคะแบบว่าอยู่มานานมากแล้วนะคะเราเที่ยวตั้งแต่สมัยเราแบบเด็กๆเลยนะคะ เราเที่ยวตั้งแต่ อายุยี่สิบนะคะตอนนี้ก็ สี่สิบกว่านะคะแบบ หินมันเลยใหญ่นะคะหินมันโตเองได้ด้วยนะคะหินมันเลยโตนะคะ สวยมาก ยกกล้องขึ้นเลยค่ะ ว้าว เราเที่ยวตั้งแต่เราอายุสิบเก้านะคะ ยันสี่สิบนะคะ หินเลยโตขึ้นเยอะเลยนะคะ หินโตขึ้นเยอะ หินโตขึ้นเยอะนะคะ คิดว่าเราคิดว่าเราลงดีกว่านะคะ เพราะว่า เดินแค่นี้นะคะ วันนี้เราออกมาออกกำลังกายกันแค่นี้นะคะ เดิน กลับดีกว่าไม่ไหวละ ใครที่อยากแบบ ออกกำลังกายนะคะ ก็ แนะนำเลยนะคะ มาเที่ยว ดูเที่ยวน้ำตก ดูหินประติมากรรมหินสวยงามนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายได้นะคะ บ๊ายบาย